ถ้าเราทุกคนมีศีลบริสุทธิ์ความเดือดร้อนมันก็ไม่มีเราไม่ต้องไปห่วงคนอื่นห่วงตัวเราเองเป็นสำคัญพระพุทธเจ้ากล่าวว่าอัตตาหิอัตโนนาโถโกหินาโถปโรสิยา อัตตาหิสุทันเตนะนาถังลภติทุนพังเพิ่งแปลเป็นใจความว่าตนแลย่อมเป็นที่พึ่งของตน บุคคลอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้เมื่อเราฝึกฝนตนดีแล้วย่อมจะได้ที่พึ่งอันบุคคลอื่นจะพึ่งได้โดยยากคำว่าตนแลย่อมเป็นที่พึ่งของตนเพราะอะไรเพราะตนคือจิตพระพุทธเจ้าสั่งให้งดเว้นกฎประเภทใดสิ่งนั้นเราเว้นเด็ดขาดพระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้ปฏิบัติอันใดแล้วปฏิบัติอันนั้นอย่างเคร่งครัดนี่ชื่อว่าเราทำตนเป็นที่พึ่งของตนเพราะอะไรเพราะเราก็เป็นคนไม่มีทุกข์ทั้งในชาติปัจจุบันและสัมปรายภพ